สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการแตกหน่อ ของ ลิ้นมังกรด่างเงินซิลเวอร์นะครับ ซึ่งผมดูแล้วก็เป็นต้นไม้ที่คุ้มมากนะครับ ต้นนี้นะครับหน่อนี้นะ ผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตอนนี้ผ่านไป สองเดือนกว่านะครับให้มาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ให้มาอีกสี่หน่อใหม่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงมั่งแกะดูเลย ถอดกระถางดูเลยนะครับนะครับ รากมาพร้อมให้ปลูกเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นลิ้นมังกรที่แตกหน่อไวมากนะครับเป็นไม้ด่างซึ่ง เราสามารถจับต้องได้ในราคาถูกๆนะครับ แล้วก็เราสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะครับ ลิ้นมังกรขยายพันธุ์นี่ก็ จับหักเลยก็ได้นะครับ นี่ครับอ่ะ นี่ครับได้แน่นอนแล้วครับหนึ่งต้น จับหักก็ได้นะครับง่ายๆครับ ได้สองแล้วนะครับ สามครับอ่า อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ มีรากมาใหม่ทุกอันนะครับสามารถไปปลูกแล้วก็รอดตายแน่นอนนะครับแบบนี้ ครับ ถือว่าคุ้มมากครับซื้อมาต้นแรกต้นเดียวนี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่หลังจากนั้นก็สามารถ เพิ่มมาอีกสี่ต้นนะครับเป็นต้นใหม่อีกสี่ต้น โดยที่ต้นเก่าก็ยังไม่ตายนะครับ จากหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ถ้าเรา ปลูกแล้วถ้าเราจะไปแต่งบ้านก็สวยงามเลยนะครับแต่ถ้าเราจะขายต่อก็ สามารถขายถูกๆลงก็ได้นะครับเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็ยังกำไรเลยนะครับ ใช้กระถางเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้วัสดุปลูกเป็นเขาขุยมะพร้าวนะครับ ครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมตัดชำใบนะครับตัดใบไปชำแล้วนะครับ ครับก็ออกมาเหมือนกันนะครับ ใบอีกสอง ถ้าคนรักไม้ด่างราคาประหยัดนี่ผมว่า ลิ้นมังกรนี่ก็เป็นไม้ที่ราคายังพอจับต้องได้นะครับตัวนี้ และขยายพันธุ์ได้ไวด้วยนะครับ สำหรับนี่ครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมเคยทำคลิปขยายนะครับ แป๊บเดียวก็มาอีกแล้วนะครับ ได้หน่อยแล้ว นี่ครับ แกะได้เลยนะครับนี่ ครับก็สามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ ลิ้นมังกรที่เป็นไม้ด่างนะครับเป็น ด่างเงินซิลเวอร์นะครับตัวนี้ ขยายพันธุ์ง่ายแตกหน่อไวนะครับ ก็ลองซื้อหามาดูนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้นี่ผมก็ขอเวลาขยายพันธุ์อีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าขายตอนนี้มันยังมีจำนวนน้อยอยู่นะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ